ครับกระทั่งกันกับประชาชนอื่นที่ทำหากินโดยสุจริต พร้อมกันนี้ เราขอเรียกร้องอย่างจริงจังมายังรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ให้ดำเนินการทางกฎหมายต่อ
เย้
และผมอยากจะขอให้ท่านอนุพงษ์เผ่าจินดา ต้องออกมารับผิดชอบจากความเสียหายจากการกระทำของกองทัพอย่างเด็ดขาด ถ้าไม่ออกมาผมอยากให้สลิดน้อยของกองทัพบกออกมาอย่างเร่งด่วนครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเรียนเชิญคุณอภิสิทธิ์ลิ้มสุภนาคตัวแทน Facebook ขึ้นมาพบปะกับพี่น้องครับ
ใน Facebook นะครับผมชื่อปีเตอร์นะครับเราเรียกกันว่าปีเตอร์ เอฟ บี นะครับก็คือ Facebook นะครับส่วนคนนี้ผมว่าทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับน้องแชมป์ครับ
ขอเสียงอัศวิน
เอาดีกว่าครับ เสียงสาวๆดังมากนะคุณแชมป์
ประมาณ สามแสนห้าหมื่น คน
เอาเสียงหนุ่มๆจะแพ้ได้ไง
โอ้ดังกว่านะเนี่ยสามแสนหกหมื่นคนครับ
อ่าเราเจออะไรหนักๆกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นอะไรสนุกๆกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะร้องอะไรเล่นๆขึ้นมาแล้วเราปรบมือพร้อมกันสองครั้ง นะครับ หากพวกเราไม่หยุดสภาคงตบมือพัน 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 เนี่ยแหละครับเป้าหมายของพวกเรานะครับในกลุ่มครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทุกท่านครับเหลียวซ้ายแลขวาให้ดีครับ ทุกท่านครับฟังดีๆนะครับ เหลียวซ้ายแลขวาให้ดีมันมาอีกแล้วครับยี่สิบคนในชุดเสื้อดำให้ระวังไว้อ้าวเราก็ใส่นี่หว่า ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้อยากจะไว้ทุกข์ให้กับผู้ที่เสียชีวิตเมื่อคืนนี้นะครับแต่ดูให้ดีมันไม่มันไม่ค่อยสบตาใครเท่าไหร่หรอกนะครับมันไม่ค่อยสบตาใครเท่าไหร่และที่สำคัญคือดูรอบตัวให้ดีว่ามันมีอาวุธแฝงมาหรือไม่ ท่านที่เป็นเจ้าของรถโตโยต้าสีดำนะครับชอกระเชอชอชิงสี่แปดหนึ่งนะครับ
เห็นเหตุการณ์เมื่อคืนแล้วนะครับ มันเป็นเหตุการณ์เดียวที่พวกเราเศร้าใจใช่ไหมครับ ไม่อยากพูดชื่อนี้เท่าไหร่ แต่ทักษิณชินวัตรหยุดเห็นแก่ตัวได้แล้ว เพราะความเห็นแก่ตัวของคุณ ทำให้คนไทยตายไปมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะกลับมาเป็นนายกหรืออะไรก็ตามบนกองเรื่องของไทยอย่างนั้นหรือ สนามบินสุวรรณภูมิผมเชื่อว่าแผ่นดินจะต้องสูญมันอย่างแน่นอน ใครทราบไหมว่าเมื่อวานคนที่บาดเจ็บนะคนเสื้อแดงยังตามมาตีรถซ้ำเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ผมไม่กล่าวโทษอย่าเพิ่งไปว่าพี่น้องเสื้อแดงเขา ที่เป็นเช่นนี้เพราะทักษิณชินวัตร และแกนนำคนเสื้อแดงได้ปลุกปั่นพี่น้องจนเกิดความเกลียดชังคนไทยด้วยกันเอง เราไม่ยอมใช่ไหมครับเราไม่ยอมใช่ไหม
สมาคีให้นิรักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคนขี สละเลือดทุกอยากเป็นชาติ ประเทศไทยทวีพิชัยชโย
ใช่ ใช่ ใช่
โย
เราจะต่อสู้ต่อไปจนจะได้ความสงบสันติกลับสู่ประเทศไทย ขอบคุณมากครับ
หนึ่งเก้าศูนย์ห้าสี่หกศูนย์ห้าพี่น้องครับอีกครั้งหนึ่งนะครับกรุณามองไปรอบๆตัวของท่านเองนะครับว่าพี่น้องของเราหน้าตาแบบนี้แหละครับที่รักชาติอ้าวขอเสียงตบมือและเสียงโห่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย ผมรู้ว่าหลายคนอึดอัดมานานนะครับและเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะปลดปล่อยทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของเราพร้อมๆกับเสียงดนตรีของน้องที่พร้อมแล้วข้างหลังนี้เองนะครับขอเสียงตบมือกับวงดนตรีของเราหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับพวกเราวง บี เค เค นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพวกเราจะมามอบความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนที่รักประเทศชาติครับ ถ้าเราขอเชิญพบกับวงของพวกผมนะครับ บี เค เค สามครับ
ไทย